ทุกคนมีฝัน อยากเป็นนู่น อยากเป็นนี่ บางคนตอนเด็กๆเนี่ย ฝันอยากจะเป็นทหาร อยากจะเป็นตำรวจ เป็นคุณครู เป็นคุณหมอ เป็นวิศวกร แต่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ เราก็ต้องพับความฝันนั้น เก็บใส่กระเป๋า เพื่อก้มหน้าก้มตาทำงานหาเงิน จนบางครั้งเราเหนื่อย เราท้อแท้ เราอยากจะยอมแพ้มากๆเลยนะครับ จนในที่สุดเราก็คิดขึ้นมาได้ว่า เราไม่ได้อยากเป็นอะไรเลย เราแค่อยากเป็นคนธรรมดาที่ได้อยู่บ้าน อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่รัก เพราะเวลามันแสนสั้น และสิ่งที่เราหาเราไขว่คว้า มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่มันจะดีไหมครับ หากวันหนึ่งเราได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว และมีอะไรทำก็ก็แก๊กแก๊กแม้ไม่มาก แต่มันพอจะเลี้ยงตัวเราและครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้า และมีความสุขด้วยกันนะครับ วันนี้ทีมช่างของ Chenasupply เดินทางส่งและติดตั้งเครื่องจักรทอถุงมือ ในโครงการธุรกิจทอถุงมือกับ Chenasupply ให้กับพี่โกมินที่จังหวัดโคราช คนสู้ชีวิตที่เดินทางไปทำงานไกลถึงประเทศเกาหลีอยู่หลายปี ลุยมาเยอะจนตกผลึกได้ว่าไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับที่บ้าน วันนี้เติมเต็มให้ตัวเองได้แล้วนะครับ ทาง Chenasupply ยินดี และเป็นกำลังใจให้มากๆนะครับ ก้าวแรกเริ่มทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ก้าวต่อไปค่อยลุยตลาดสำหรับลูกค้าท่านนี้มีความแน่วแน่มากๆนะครับ Chenasupply เราเป็นแรงใจให้กับทุกๆคนเสมอนะครับ ทอถุงมือกับ Chenasupply ทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ สวัสดีครับ